สวัสดีครับเอ่อผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมก็มาตามต่อแนวทางของลุงเหี่ยวครับงวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า ครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางของลุงเหี่ยวนำกันเนาะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับลุงเหี่ยว
ครับ สวัสดีครับ
ครับอ่าลุงเหี่ยวกินข้าวกินปลาหรือยังครับ
กินนะครับผม
อ๋อได้หยังกินครับมื้อนี้ครับ
มื้อนี้ก็ได้ตำส้มหมกแตง
อ๋อตำส้มบักแตงเนาะ
ครับ
ครับอ๋อดูหน้าตาก็สดใสเนาะเดี๋ยวนี้เนาะลุงเหี่ยว
ข้าวเตือใจขึ้น
ครับก็คือสุขภาพดีขึ้นเนาะ
ครับสุขภาพดีขึ้น
ครับครับอ่าสำหรับงวดนี้ลุงเหี่ยวได้แนวทางแล้วบ่ครับ
ครับได้แนวทางครับ
ได้แนวทางแล้วเนาะ
ครับ
ครับครับแนวทางของลุงเหี่ยวนี่ลุงเหี่ยวฝันมื้อใดครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ครับ
อ๋อก็เพิ่งฝันครับ
ครับเพิ่งฝัน
เพราะว่าตองวดผมก็มาหาลุงเหี่ยวรอบหนึงแล้วเนาะ
ครับ
ครับมาหาลุงเหี่ยวก็บอกว่ายังบ่ทันได้ฝันเนาะ
ครับ
ครับสำหรับแนวทางของลุงเหี่ยวครับท่านผู้ชมครับก็มีเขามีรุดเนาะลุงเหี่ยวเนาะก็คือฝันของลุงเหี่ยวรอบเมื่อกี้คืออ่าฝันเลขเขามาสองงวดติดครับแล้วก็มาหลุดงวดเมื่อกี้ครับ
ครับ ครับ
ครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวสำหรับงวดนี้มาฟังแนวทางของลุงเหี่ยวต่อเนาะลุงเหี่ยวเนาะ
ครับ
เพื่ออ่างวดนี้เลขอาจสิมาอีกครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ครับอ่าลุงเหี่ยวฝันว่าจังไดครับ
ครับผมฝันว่าไอ้แม่ยายบอบไอ้พ่อใหญ่บอบอยู่ไอ้ต้นหน้าวัดเราขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหลินน้ำมาถึงสองคนน่ะผัวเมียเพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหลินน้ำอยู่กระท่อม
ครับ ครับครับ
บัดนี้ก็เลยถามว่ากินข้าวกินน้ำมื้อยังน้อย่างอยู่พุ่นน่ะ
ครับ
ก็เลยแต่ว่าเขาพระนามเพิ่นกิน
ครับ
บัดนี้กินแล้วคุยกันไปคุยกันมาคุยกันไปคุยกันมาโดนเติบ
ครับ
บัดก็เลยบอกว่าโอ้สิเมื่อกันเด้อพุ่นน่ะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าไอ้ก็เลยถามว่าเอาคือเมื่อไว้แท้โอ้ยมาเล่นดนตรีแล้วพุ่นน่ะ
ครับ
เออบัดนี้ก็เลยว่าอย่าลืมเด้อไอ้เลขอยู่ในไอ้ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ข่อยนั่นล่ะพุ่นน่ะ
ครับ
มันก็มีศูนย์ห้าสาม
อ๋อศูนย์ห้าสาม
ครับศูนย์ห้าสาม
ครับครับก็ส่ำนี้บ่ครับ
เออคุณบอกจังสิ
ครับ แล้วเพิ่นก็กลับ
เพื่อครับ
อ๋อ ก็คือลุงเหี่ยวรอบนี้ลุงเหี่ยวฝันว่าคนในหมู่บ้านเดียวกัน
ครับ
ครับ ก็คือพ่อใหญ่บ๊อบบ่ครับ
พ่อใหญ่บอบแม่บอบ
กับ กับเมียครับที่ว่าเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่ข้างวัด
กับเมีย ครับผมอยู่ข้างวัดครับ
ครับ เพิ่นขี่ขับมอไซค์มามาเล่นน้ำอยู่นี่
ครับผมขับมอเตอร์ไซค์มาเล่นน้ำ
ครับ ก็คือเพิ่นหิวข้าว
ครับหิวข้าวแล้ว
ลุงเหี่ยวก็ได้แต่งผ้าข้าว
ครับแต่ว่าเขาพระนามเพิ่นกิน
ให้เพิ่นกิน ครับ แล้วก็คุยกัน
คุยกัน
ครับ แล้วก็ตอนที่เพิ่นสิกลับเนาะ
ครับ
ครับ เพิ่นก็บอกว่า อย่าลืมเบิ่งอย่าลืมทะเบียนรถ
ทะเบียนรถถ่ายรถ
ครับอย่าลืมตัวเลขเด้อบ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่
ครับผมมีเรื่องตัวเลขในถ่ายรถเด้อมา
อ๋อครับ อ่าเลขท้ายรถนั่นก็คือว่าศูนย์ห้าสาม
ครับศูนย์ห้าสาม
อืม ก็ได้ตัวเลขเลยตัวลุงเหี่ยวนี่
ก็ได้ตัวเลขเลยที่ก็อย่าลืมตัดนั่นนี่ล่ะ
อ๋อถ้าตัดถ้าตัดก็สามห้า ศูนย์ห้าศูนย์สาม
ครับ
ครับ ศูนย์ห้ามันมาแล้วเด้ลุงเหี่ยว
มาอยู่แต่ยังตรงนี่
อ๋อห้าศูนย์
หาศูนย์ยังหาศูนย์นี่
ครับห้าศูนย์สามศูนย์จังซี่บ่
เออใช่ละ
อ๋อก็คือให้ตัดยังจังซี่
เออตัดจังสั้น
ครับก็คือเป็นอาจจะเป็นห้าสามสามห้า
เออ
อ่าศูนย์ห้าห้าศูนย์
เออ
ศูนย์สามสามศูนย์
เออ
อ๋อครับครับ
จังสั้น
ให้ตัดจังซี่เนาะ
ครับ
ครับสลับงวดนี้ลุงเหี่ยวก็ฝันสั้นๆเนาะ
ฝันสั้นๆแต่ว่ามักเลขไอ้
ครับ
แต่ของอยากซื้ออีกก็มีอยู่
อ๋อก็คือนอกเหนือจากความฝันก็มีเลขเพิ่มเติมอีกบ่ลุงเหี่ยว
มีเพิ่มเติมอีก
ครับแต่เลขที่ลุงเหี่ยวให้ในงวดนี้ก็คือมีแค่หางเดียว
หางเดียว
ครับแล้วเลขเลขเพิ่มเติมนี่ลุงเหี่ยวได้มาจากทางไหน
เลขมาก
เลขมัก
ครับผม
เลขหยังครับลุงเหี่ยว
สองศูนย์ศูนย์สอง ครับไอ
สองศูนย์ศูนย์สอง
เออสองศูนย์ศูนย์สองครับไอหกศูนย์ศูนย์หก
อ๋อก็ลุงเหี่ยวให้เพิ่มเติมอีกก็คือสองหาง
สองหาง
มีสองศูนย์ศูนย์สองกับหกศูนย์ศูนย์หก
ครับหกศูนย์ ครับ
อ๋อครับ ก็เด่นศูนย์เนาะลุงเหี่ยวเนาะ
เด่นศูนย์เหรอเด่นศูนย์
แต่บ่แน่เด้อไอ้เลขเลขศูนย์นี่อาจสิมาอีกก็ได้
วันแน่แล้ว ครับ
เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ อ่าศูนย์มันมาทั้งบนทั้งล่าง
แมน
ครับรอบนี้บ่แน่อาจสิเหลือศูนย์
อาจจะเหลือศูนย์ได้
ครับครับ
<laughs> อ่า
อืมก็คือเป็นเลขมัก
เรียงมากแต่ของ
ครับครับ อืมนอกเหนือจากความฝันแล้วก็มีเลขมักตัวนี้เนาะเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นมักนำเนาะลุงเหี่ยว
ครับ ครับผมครับ
ครับครับ ห้าอ่ะศูนย์ห้าสาม
ครับ
ครับสำหรับเลขความฝัน
ครับ
ครับแล้วก็มีสอง สองศูนย์ศูนย์สอง หกศูนย์ศูนย์หก
ครับ
อืมครับครับได้ซื้อไว้หรือยังลุงเหี่ยว
ยังเลย
อ๋อยังไม่ได้ซื้อเฮีย
<laughs> บ่
ครับแล้วเลขความฝันนี่ได้เว้าสู่ป้าฟังยัง
บ่
อ๋อผมผมมาหานี่ก็เว้าสู่ผมฟังเลย
เออก็ต้องบอกให้เคยสารไต่ว่า
ครับครับ
ครับ
อืม แต่ของวดนี้ขอให้ท่านผู้ชมถึงน้ำเนาะลุงเหี่ยวเนาะขอให้มาเนาะ
ครับครับผมคอยไปส่งถึงนั่นเด้อ <laughs> ตีเลขมันแม่นกับตีเลขว่าแน่
ครับเพราะว่า ครับแต่รอบนี้ก็บ่ต้องตีแล้วลุงเหี่ยว
เอาตัวโตเลยเหรอ
ก็มันได้เลขเลยเด้
ฮะ เออได้เลขเลยเนาะ
เพราะว่าลุงเหี่ยวเห็นไอ้ตรงทะเบียนเนาะ
เออ เออ
ทะเบียนรถ
เดี๋ยวรถ
ก็คือว่า ผู้ผู้หญิงผู้ชายที่ว่ามาหาลุงเหี่ยวนี่ เพิ่นยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่
ยังมีชีวิตอยู่
ตอนนี้ที่ที่เพิ่นมาหานี่
ครับยังมีชีวิตอยู่ครับ
อืมครับครับ ลุงเหี่ยวบ่เคยฝันลักษณะแบบนี้แม่นบ่
บ่บ่เคยฝันลักษณะแบบนี้เทื่อ
อืมครับครับ ผู้หญิงผู้ชายมาหา
ครับ
ครับ เป็นญาติกันบ่ลุงเหี่ยว
บ่แม่นครับคนละคนละคนละโยชน์เลย บ่แม่นญาติกัน
เป็นคนรู้จักกันซื่อๆครับ
เออคนรู้จักกันในหมู่บ้าน
แล้วมาฝันเห็นเพิ่น
ครับมาฝันเห็นเพิ่น
อืม หรือว่ามันสิอายุเพิ่นบ่ลุงเหี่ยว
บ่บ่แม่นเดี๋ยวแม่นสว่าทะเบียนรถน่ะหลาย
เนาะ
เออทะเบียนรถหลาย
ครับ ผมก็คิดคือลุงเหี่ยวนี่แหละ
คิดคือกันเด้ <laughs> อ่า
ครับ ถ้าฝันลักษณะแบบนี้เฮาก็เฮาก็ตีใส่ทะเบียนรถแล้ว
เออที่ทะเบียนรถ
เพราะว่าเฮาเห็นเลย
แม่น
พอเพิ่นก็บอกอยู่เนาะ
แม่น
บอกว่าให้เบิ่งตัวเลข อ่าตรงทะเบียนรถ
แม่น
ครับ อืม เพราะว่าแต่ละงวดที่ อ่าลุงเหี่ยวฝันเนาะ
ครับ
ส่วนมากสิตีเป็นปริศนาปริศนา
ครับ
ได้เป็นปริศนามาแล้วเฮาเฮาก็มาตีตัวเลขเอาตลอด
ครับ
ครับ งวดนี้ มันง่าย
งานอัตโตเลย
ครับครับ กับประมาณนี้เนาะลุงเหี่ยวเนาะ
<laughs> ครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับแนวทางความฝันของลุงเหี่ยวครับก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับ เพราะว่าความฝันก็เป็นแค่แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับเลขของลุงเหี่ยวก็คืออ่ามี ศูนย์ห้าสาม ครับที่ลุงเหี่ยวฝันเห็นเลขเห็นอ่า ตัวเลขครับที่ทะเบียนรถเนาะครับ
ครับ
แล้วก็ลุงเหี่ยวก็ฝากตัวเลขไว้เพิ่มเติมก็คือ สองศูนย์ กับ หกศูนย์ ครับก็คือตัวเลขที่ลุงเหี่ยวชอบเนาะ
ครับ
ครับงวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า ครับผมก็ขอบคุณลุงเหี่ยวมากๆคร
คัรับนี่ครับ
บ ครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับลุงเหี่ยวครับอวยพรให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ
สาธุสาธุสาธุอวยพรให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ครับ
ให้ถือเลขถือเบอร์ไปนำกัน
ครับ
คันผู้ใดตีเลขแม่นๆก็ตีมาแน่
ครับ
ไว้ ให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ ก็คือให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้เห็นตัวเลขนำเนาะ
ครับผมสาธุสาธุสาธุ
ครับสาธุครับ